เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แม่
ต้องค่อยๆค่อยๆลูดมันออกมา ค่อยๆลูดมันออกมาโอ๊ะ
ดีไซน์ทีวี อุ้ยแม่ดูสิเขาทำได้ไงอ่ะ
นั่นดีลูกเฮ้ย
ลองกันไหม
มาลองกัน
อยากกิน โอ้ โห ทุกคน
ไม่ได้
ระวังมันออกมาจากแท่งนะแม่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยแน่นมากเลย ไม่ได้อ่ะ โอ้ <laughs> แตก
กินเลย
เดี๋ยวสิใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย หลังจากที่มันแตกแล้วมันก็ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ นี่โอ้โห อ่ะกิน เราก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่ามันแตกตรงนี้ก่อนนิดนึง แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะเรายังมีไอติมอีก2แท่งคนละยี่ห้อเดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะทำได้ไหมไปดีไซน์ไปเอามา ยี่ห้อที่2มาลองกัน อ่ะ ดีไซน์ลองค่ะ
ล้างมือแล้วทุกคน ไม่ออก
ได้ไหม
เฮ้ย
เบาๆเบาๆค่อยๆ
ไม้มันจะอันนี้มันจะหลุดออกมา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้แม่ไม้มันหลุดออกมา
ได้ไหม
มันแกะแล้วแต่ว่ามันก็หลุดออกมา ไม้มันออกมา
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม้มันออกมา
อันที่2ดีไซน์ทำไม่ได้ไม่เป็นไรอันนี้ไม้หลุดนะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรเรายังเหลืออีกหนึ่งอันเดี๋ยวแม่จะเป็นคนทำมาดูกันว่าจะได้ไหมอ่ะ อันที่3มา จะได้ไหมเอ่ยอันนี้ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวสิดึงอย่างนั้นเดี๋ยวไม้หลุด จะได้ไหม อึ๊บ เดี๋ยวมันแน่นมากเลยอะทุกคน มันไม่เหมือนลูก แน่นมาก อ่ะดีไซน์อยากลอง <laughs> เดี๋ยวไม้หลุดอีกอะหนูอะ หลุดไหม เอ้า <laughs> ไม่หลุดไม่หลุดแต่ตอนนี้ช็อกโกแลตแตก ดู ช็อกโกแลตแตกนะทุกคนดีไซน์บีบจนแตกเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ออกให้น่าจะได้แล้วนะ ค่อยๆค่อยๆลูดมันออกมา ค่อยๆลูดมันออกมาโอ๊ะ
กิน กิน
เฮ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ แมกนัมได้ แต่สองอันพวกนี้ไม่ได้ ก็ไม่รู้นะทุกคนไม่รู้เป็นเพราะจังหวะหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะ แต่ว่า
แต่ตอนนี้ขอกินก่อน
งงเนาะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะว่ามันจะได้หรือเปล่านะถ้าอยากรู้ก็ไปลองทำดูนะทุกคนแต่แมกนัมอ่ะมันแพงแมกนัมหนึ่งแท่งอ่ะซื้อพวกนี้ได้เป็น 5-6 แท่งเลยเนาะ 4-5-6 แท่งเลย ไป วันนี้ก็ดีไซน์เห็นคลิปใน TikTok นะเห็นว่าเขาทำได้แล้วก็อยากรู้ว่าทำได้จริงไหมก็เลยมาชวนแม่ทำนะทุกคน ก็นี่เลยนะแมกนัมทำได้อีก2อันทำไม่ได้นะคะทุกคนไปสำหรับวันนี้แม่กุ้งกับดีไซน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย